นะ
อยู่ตองมาแล้วครับ
นี่
เดี๋ยวถามมึงเขาเอาเล็กตัวพ่อเขามาต่อก่อน
ตอกมุมๆอยู่แล้ว
นี่ว่ามัดใส่นี่เลยโตกับกี้ ลุงตัวนี้มัดใส่ขาตัวนี้ก็ได้
กล่าวเหรอ
มันสิดึงสร้างไงไปได้ตีน้อง
ฮะ กล่าวเหรอ
ลุงเห็นยัง นี่ของลุงมันเป็นยังหรอกลุงอันนี้ได้อยู่หันใส่ขวาได้อยู่ดอก
โนก็ไม่กล้าลงเหมือนกันบอก
โดก็ไม่กล้าเหมือนกัน
รุนแรง
ดูกลัวอะไร
บอกควาดข่อยกำลังไม่
ใส่ปอกก็ได้ตัวไหนใส่ปอกแล้วปล่อยลงเล่นเลย
ไอ้ชื่อที่เขาไอ้นี่เยอะแล้ว ชั่วโมงบินเขาเยอะ เอาให้หน่อย
วาเลนไทน์เล่นคนเดียวเลยครับ
ไม่มีผืน
เล่นกับควานสองคน เล่นสบายมาก
เล่นกับควานสองคนบ่ล่ะน่ะ
เออ
มาบ้านมา
เดี๋ยวเข้าในน้ำอีกไหมเนาะปีนี้สงสัยจะเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ
อันนั้นของเขาเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น
นั่น
มีอันมีเล็กอยู่อันมี
มันมีเล็กมันมีอันนี้ทุบยุ่นน่ะนะ
โอ้โหแล้วขอนมา
โอ้ สร้างดาราเนี่ยยากเนาะ ต้องหาตอโม่ใส่ด้วย
อย่าแลนลง
ยันมันตะลุด
ไปให้นำ
มัดใส่ ขานี่ก็ผ้าลงไปกัน
ถ้าพอเสกไม่คอ
โตกับที่เล่นอ้อมบ่ต้องลง ถ้ามันนี่ ตาดิ่งไงก็ได้ตัว แต่ข้อมันมัดบ่ได้มันเป็นแผล
ลุงกับหลานค่ะวันนี้พี่บัวเจอพ่อเสกค่ะ
ไปค่ะ ไป
จะกินได้ครับ
เรากลับบ้าน
ปิดแป๊บหน่อยนั่น
บัวสนใจพ่อหนุ่มเสกมาก
ใช่สนใจมาก
ไหนไปเอาเชือกอยู่ไหน
ชอบอ่ะลูก ฮะ
เห็นอะไรไหมไอ้
อย่ามาเอาบัวบานลงน้ำนี่ใส่ปอกเล่นก็ได้ตัวง่าย
นี่เกิด
ใส่ปอกเล่นก็ได้ตัว
นี่ เออนี่แบบตัวอย่าง
ปองต่อไป แล้วท่านก็สร้างแง่ยังอยู่เนาะ
อ๋อ เอาไงคุณ
มาไม่มีใครลงไปเล่นเป็นเพื่อนนะมาหาพี่บัวแล้วแบบ รอพี่บัวนานแล้วไม่ไปสักทีอ่ะ สนุกทั้งพ่อควานสนุกทั้ง
<laughs> ไปไหนแล้ว
ช้าง
ลูกประช้างอยู่ครับ
สนุกกว่าช้าง
ว่าตัวเองคอหัก
มาตอกพี่นะนี่มาตอกพี่นี่
มันก็สั่น มันก็สั่นคอหัก
ถอยถอยลูกละมองหันเลือกเขา
โอ้แม่แม่
มามา มามาถอยลูก
คันแล้วครับคันแล้ว คันแล้วคันแล้ว
เอามาลิน
มาชวนสาวนาโนลงน้ำค่ะ
ลิน
คันแล้วบัวเอ้ยคันแล้วบัวคันแล้ว
หัวตกมุก
มาแต่คุณไอ้
เอาสงกรานต์ หมูแบน หมูแบนสาดสงกรานต์เหรอหมูแบน
อันที่ลงบ่ล่ะ บอกว่าประมาณลงอยู่ ฮะ แน่นอน อยู่ในคนปวดเหรอ มาเดี๋ยวคนปวดมา
คอน้ำพอเสกโลด
มาลิน
พี่บัวได้ยินแต่เสียงพี่บัวนี่ค่ะได้ยินแต่เสียงพี่บัวนะคะ
ให้แล้วเนาะ
โอ้ยขอหลบลมน้ำคู่ก่อน
เบาเนาะ
ร้อนแดด
มา
คือคนป้อนให้น้องแน่
สื่อแล้วเป็นภาคเอาลง
เออ นี่นะคะพี่บัวได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ ผูกคอน้ำพอเสกโลด <laughs> ไปมาไปนู่นพี่บัวเขาลงแล้วลูก
อื้อหือแดด
พี่วาบอกว่าหนูเล่นน้ำรอนานแล้ว
เอาลูกสาดสาวๆเลยลูกสาวๆตากแดด
อย่าอย่า
สาดหน่อยลูกสาดหน่อยสาดให้หน่อย
ใจเย็นนะลูก
<laughs> ไปซานาโนไป ไปเร็ว
ไปไปยิงไปลูกไป
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ มาตามนาโนไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวให้เขาจัดการทางนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆก่อน หลากหลายช่องมากเลยนะคะ หญิงสนุกไหมลูก แต่บัวพร้อมสนุกแล้วนู่นนู่นนู่น พ่อใหญ่ไปแล้วลงไปแล้ว พี่บัวว่าไง พี่บัวว่าไง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มา โตมาอีกเร็ว
งางา ชื่องาเหรอนี่ อ๋อ
ประมาณเดียวพอนะประมาณเดียวพอ ถูกไว้แล้วสองอะไร
ได้หรอ
ไอ้ง่าย ไอ้พลอยไอ้พลอย
<laughs> ตกใจอะไรน้องบนน้ำ ไปเดี๋ยวเราไปดูวัวใกล้ๆนะคะแม่ โอ้เออเออเสบียงคอนควานอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ ไม่ต้องหลูกวางไว้นั่นก็ได้
ไม่เล่นล่ะหมูเดิน
นี่
ใจเย็นใจนั้น
โอ้กระโปรงสวยมากเลย
เล่นน้ำป่ะ
เอฟกระโปรงค่ะเอฟกระโปรง
เออเดี๋ยวพี่บัวก็อาบน้ำเล่นน้ำมันสนุกสนาน
จะ ก็ไม่ให้จับนะครับผมก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม กันไว้ดีกว่าแก้นะครับดูโอ้เล่นกันสนุกเลย
เอาทุบเลย
ชื่น
ว่าเขากำลังลักลอยเดียว
ชื่น
โอ้ดูพี่บัวของเรา บัวของเราเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะครับดู พ่อเสกของเราก็อยู่ตรงนู้นเชือกเดียวเลยนะครับอยู่กลางน้ำเลย โอ้ดูพี่บัวของเราที่ลังกาเลยนะครับดู โอ้โห เล่นกันสนุกสนานมากๆเลย ดูค้อนปอนจำเป็นนะครับ นี่คือค้อนจำเป็นนะครับผม
คอนโปน
ค้อนจำเป็นนะครับผม โอ้โหหลายกิโลเลยนะครับนี่ค้อนเรา
ดู พ่อใหญ่ก็คือ ชิวๆเล่นน้ำ
สวัสดีครับครับผมก็เป็นลูกเทพเทพเหมือนกันนะครับผม นะครับเสียงลูกบอกครับผม
ชื่อ
โอ้เล่นสนุกสนานเลย
บัว
นะครับ
บัวแกล้งชื่อเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เอาบัว
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย
บัวเลยบัว
ทุบใส่ทื่อบ้ากี่
อ่ะยิงไป
ทุบไปลงจะน้อยบ้างเอาหางสูหมุนนั่น เล่นหางสูหมุนหมุนนั่น
โอ้ดูพี่บัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ
เออพอทุบลงไปอีก
โอ้ดูเล่นน้ำยังไงให้ดินเจ็บตัวนะครับดูโอ้โห
พ่อใหญ่เล่นน้ำแบบชิวๆดูน้อง
เออ กวาดดีเลย
เอาน้องมา
โอ้ดูพี่บัว
แน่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 
เล็กๆมึงนี่เล็กๆขึ้นได้ขึ้นได้
บัว บัวไปกวนน้องแล้ว เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยช่วยด้วย
ดูบัวดูบัว เอาลงอีก
โอ้ย
ทุกคนไหม
โอ้ โอ้
อะไรกันเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ดูบัวอะ บัวเล่นแรงไง
โอ้ย
ลงฝั่งนู้นนู่นมันลึก
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้วว่าในไทยเอาแล้ว
เอาจ้า
มันลึกลึกเลย โอ้ยลึกเลย โอ้เขาลงได้ผมลงได้ ไม่ปอกเลย
เขาให้เล่นฝั่งนี้มาเล่นฝั่งนี้เออ
เอ้ยอะไรอยู่ในกล้อง ไม่ใช่ช้าเนี่ยมันเลย
ยิง ยิงอย่าสาดน้ำใส่แม่
เอา
หนีก่อน
ขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปโน่โน่ โอ้ ไปเลยไป ไป
เฮ้ยหนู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 อย่านะหนู
ทะลุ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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวปล่อยใต้แล้วเดี๋ยว ปล่อยใต้
รถติดรถติด รถติด โอ้หญิงตดอีก อยู่ตรงไหนดีเนี่ย ปลอดภัยปะเนี่ย อ่ะสอเสือ
แบตหมดเหรอ
บันเทิงมากเลย
ฮะ
ไม่ได้แบตหมด
เป็นไรอ่ะ
เอาให้คุณภาคต่อ เพราะว่า เตงหญิง
ไหนว่า
บัว
ยิง
บัว บัวหญิงมีกิ๊ก โอ้โห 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 เล่นกันชุลมุนอะไรเบอร์นี้
ไอ้ช้างใหญ่ไม่เป็นไรหรอกไอ้ช้างเด็กเราแหละ
เห็นบัวเลย
ที่สำคัญดิ
โอ้บัว โอ้บัว หญิงหญิงหญิงแม่ลูกหญิง
ไปกินเขาเดียวไปกินอะไรนะโน่นๆกัน
เดี๋ยว นู่นอยู่ตรงนู้นน่ะวางไว้
ไปกินกันได้เดียว
ต้องควานไปกินก่อนสปอนเซอร์สปอนเซอร์
ไอ้ที่เขาโดนดับ หญิงลูกหญิง หญิงลูกหญิงโอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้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  โอ้โอ้โอ้ สูสีกันเล่นด้วยกันได้อยู่
เชิญโอ้
โอ้เตะโอ้โห
โอ้โห
โอ้
เต็มเต็มโอ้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 หนีเลยหนีเลยครับผม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ หนีเลย หนีเลย
เพื่อนหมดแล้ว
โอ้โหโอ้ชื่นชื่น ชื่นชื่นลูก
นาลีนเอาของให้กินอ่ะ
ระวังชื่นหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชื่นมาแล้ว ลูกวัวนอนสบายใจอยู่นะบัว
นาลีนเอาของให้ควานกินเลยเอ็กซ์มาหาเขา
ยืนถอยลูกไป ระวังโดนนะลูก
หญิง ยังตามมาอยู่
ถอยถอยถอยไป
เองไปด้วยไปด้วยอย่าทิ้ง อย่าทิ้งกัน
เอ้ยเละเละเละ
โอ้ ยเปียกเปียก โอ้ยหนีก่อน โอ้ยหนีก่อน โอ้ยหนีก่อน
สนุกไหมแม่แม่แบต10 นาทียังไม่หมดอีกเหรอ แบตเหลือ10%
ว่าโดนเตะอีกแล้ว
ลืมแม่ไปแล้ว
ไปแล้วเอ้ยชุด
พี่บัว
บัวบัวอย่าลงฝั่งนั้นลูก
เย้ มันเปียก ไอ้มันมีมืออะไรตรงคนนี่ฮะ
คนตุ้มคนตุ้มอยู่ไหนอยู่หลัง โนลูกลึกโนลูกลึก ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ มีโซ่ดึงไว้อยู่ โนลึกลูกโน
เปลี่ยนเครื่องไหม เปลี่ยนเครื่องไหมเอาโทรศัพท์โซ่
ได้ มันลึกลูกมันลึกขึ้นมา
แม่คะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม โอ้ คือจะเยี่ยม
ถอยถอยถอย
ให้
ถอย
Elephant Thailand ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ